สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่วัดกระซ้ายนะครับทุกคน หรือบางคนเรียกว่าวัดกระชาย หรือวัดเจ้าชายนะครับทุกคน ซึ่งวัดเนี้ยครับ วันนี้ผมมาตอนเย็นนะครับทุกคน ก็ที่อ่านประวัตินะครับ เขาบอกว่าวัดเนี้ยทรงเจดีย์ครับทุกคน สันนิษฐานว่าจะเป็นทรงเจดีย์ในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับทุกคน ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายๆกับวัดสามปลื้มอะครับทุกคน ที่ว่าอยู่กลางถนนทางเข้าอยุธยาเป็นเจดีย์นักเลงครับ จะเป็นทรงลักษณะเดียวกันเป็นระฆังนะครับ ก็จะเป็นสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับ แล้วก็อ่านอีกเพจหนึ่งก็บอกว่าเจดีย์เนี้ยครับทุกคนวัดเนี้ยครับวัดกระชายนะครับ ก็จะเป็นวัดของประจำของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ องค์ขาวซึ่งเป็นน้องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับทุกคน แล้วเมื่อกี้ผมเดินผ่านมานะครับผมก็ไปซื้อพวงมาลัยสักการะนะครับ ตรงพี่ตรงเนี้ยครับผมก็เขาบอกว่าเจดีย์ตรงเนี้ยครับก็สันนิษฐานว่าเป็นที่เก็บพระบรมอัฐินะครับของสมเด็จพระเอกาทศรสด้วยครับทุกคน แล้วก็มีความศักดิ์สิทธิ์ของปู่โสมเฝ้าทรัพย์นะครับ ก็คือแต่ก่อนเจดีย์องค์เนี้ยครับจะมีคนขุดสมบัติเข้าไปข้างในครับทุกคน แล้วคราวนี้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ครับทุกคนก็ดลบันดาลให้มีน้ำเนี่ยทะลักออกจากเจดีย์นะครับ ทุกคนแล้วก็เป็นภาพนิมิตว่าให้เป็นน้ำทะลักออกมา แล้วก็คนที่ไปขุดขโมยสมบัติครับก็ออกมาจากกรุแล้วก็เป็นว่ายน้ำบกครับทุกคนเหมือนว่ายน้ำกับดินนะครับ ถูกนิมิตว่าเหมือนมีน้ำนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำบกนะครับ ก็เป็นบาดแผลเต็มตัวเลยครับทุกคน แล้วก็เขาบอกว่ามีคนนะครับ เป็นคนไทยฝรั่งนะครับ ก็จะมาเหมือนผูกคอตายบริเวณวัดนะครับ ทุกคน เมื่อกี้ผมถามพี่ที่ขายพวงมาลัย พี่ก็บอกว่าจริงครับ เป็นเรื่องจริงก็มีคนมาผูกคอตายมาฆ่าตัวตายที่บริเวณวัดร้างแห่งนี้นะครับ วัดกระซ้ายนะครับ ทุกคน วันนี้มาเย็นแล้วครับ ก็จะ6 โมงแล้วครับทุกคน เดี๋ยวพาเดินบริเวณรอบๆอีกสักนิดนะครับ ทุกคน ประวัติศาสตร์ก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับ ก็ฟังจากเรื่องเล่าดูในเพจมาบ้าง แล้วก็สอบถามจากชาวบ้านนะครับ ทุกคนเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นพระพุทธรูปหินทรายนะครับ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นประมาณชุดไทยนะครับ ทุกคนก็คงน่าจะมีประวัตินะครับ บริเวณวัดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคน ส่วนเจดีย์นะครับ ทุกคน เจดีย์ที่ว่าโดนขุดนะครับ ทุกคนก็มีการตกแต่งนะครับ แล้วก็ครอบด้วยองค์ใหม่องค์แบบนี้เลยครับ ทุกคนเนี่ยครับผมแต่ว่าเจดีย์ก็จะเอียงไปทางขวานะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับการเวลาอาจจะเป็นดินทรุดนะครับ ทุกคนเนี่ยครับ วัดกระซ้าย วัดเจ้าชาย วัดกระชายนะครับ ก็เห็นดูในเพจเขาบอกว่าเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นวัดที่เฮี้ยนติด1ใน10ของเอเชียครับ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็เป็นวัดของสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ซึ่งเป็นน้องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงเหมือนวัดเจดีย์วัดสามปลื้มนะครับ ทุกคนที่เจดีย์นักเลงนะครับ ทุกคนเนี่ยครับก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับผม ก็ใกล้ๆกันก็จะมีคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่กระซ้ายคาเฟ่ก็อาหารรสชาติก็ใช้ได้ครับทุกคนไม่ไกลจากนี้นะครับ ก็ปักหมุดมาได้นะครับนี่ครับแต่ผมพาเข้าไปเดินดูใกล้ๆนะครับ ทุกคน วัดกระซ้ายนะครับ ทุกคน โอ้ยถ้ามาตอนคืนจะไม่ไหวนะครับเนี่ย โอเคครับอย่าลืมบอกเราสามารถซื้อธูปเทียนนะครับ แล้วก็ไหว้ทางด้านนั้นนะครับ ทุกคนไหว้ทางโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้นะครับ ทุกคน วัดกระซ้าย วัดเจ้าชาย หรือวัดกระซ้ายอะไรได้หมดนะครับ ทุกคนนี่ครับเหมือนฝนเริ่มจะครึ้มตกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม